สวัสดีค่ะ FC พี่น้องที่น่ารักทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็จะพามาสรุปเป็นซีลาวของเราประจำวันที่17นะก่อนจะไปสรุปวันที่17แล้วก็มาฟังคำเตือนเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มาคำนวณตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ 1 3 9 นะคะ เหมือนเดิม 3 กับ 8 ก็พี่น้องกัน 9 กับ 6 ก็ เป็นเพื่อนกันขี่คอ กันมาเป็นคู่ขี้มาตลอดนะคะเพื่อนจ๋า ก็ตัวเด่นพี่ใจก็วางแล้วก็เจาะให้นะคะเพื่อนๆตามนี้แล้วก็มีในตารางเนาะเพื่อนๆถ้าใครจับในตารางเก่งที่พี่ใจพูดนะคะ ผลที่ออกลาวสตาร์นะคะ รอบแรกคือ 6 8 1 2 5 นะคะ 8 มานะคะเพื่อนจ๋า ในเด่นก็ 6 มา 8 มา 1 มานะคะ เข้า 3 ตัวเลยนะคะเพื่อนจ๋า 6 8 1 นะคะ เข้า 3 ตัว เพราะพี่ใจพูดในคลิปนะคะว่า ในเด่นเนี่ยเขาสามารถจะมา 3 ตัวได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็เข้าที่ 81 เนาะ แล้วก็ตัวเด่นด้วยนะคะเข้าส่วน 25 เราก็หลุดไปนะคะ เพราะว่า พี่ใจไม่ได้มีเด่น 2 เด่น 5 นะคะเพื่อนจ๋า รอบ VIP นะคะผลที่ออก 4 5 4 7 4 นะคะ เด่นพี่ใจไม่มีเลยนะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ เด่นเฉพาะรอบเนาะ54 มีไหม54 ก็ไม่มีค่ะเพื่อนจ๋า74 มีไหม74 มีแต่ในตารางเนาะ นะคะ74 ในตารางนะคะเพื่อนจ๋าอันนี้อยู่ในตารางเนาะ โอเคอันนี้ก็คือหลุดนะคะ ตัวนี้ก็หลุดเนาะ แล้วก็ไปรอบสตาร์ VIP นะคะเพื่อนๆจ๋ารอบสตาร์ VIP นะคะ พี่ใจวางผิดรอบต้องเป็นสามัคคี VIP เนาะสามัคคี VIP ก็คือผลที่ออก 87618 นะคะเพื่อนจ๋า87618 นะคะมาใน ตัวกลับเนาะ1881 นะคะมาในตัว ไอ้นี่นะคะ แล้วก็ 8 เข้านะคะ1881 มาคู่เลยนะคะ ตัวเด่นนะคะ สำหรับ 876 76 ก็จะมาอยู่ที่ตัว 67 นะคะ ตัว 6 ที่กลับหัวนะคะเพื่อนๆ พี่ใจบอกแล้วนะคะ 876 นะคะ ในตารางก็เข้านะคะ เท่ากับว่ามันเข้าตัวกลับเนาะอันนี้นะคะ รอบสตาร์ VIP นะคะ 824 ค่ะเพื่อนๆจ๋า824 24 มีแต่ 4 เด่น 4 นะคะเพื่อนๆเด่น 4 วิ่งรูดเนาะ นะคะ แล้วก็ 7117 เข้าตัวกลับในเด่น 1 นะคะเพื่อนๆจ๋าในชุดรวมเนาะ ก็อันนี้ในตารางนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เข้านะคะ เข้า 2 เด้งเนาะ1881 แล้วก็ 7671 นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เราไปต่อวันที่ 18 กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า วันที่ 18 นะคะ พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ 128 นะคะ 8 กับ 3 ตัวเดียวกันนะคะ มาด้วยกันได้นะคะ วิ่งรูดได้ทุกรอบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตารางนะ ตารางถ้าใครจับ 3 ตัวเก่งก็จับไปนะคะเพื่อนมี เข้านะ แล้วก็ ในนี้ก็สามารถที่จะมาเป็น 3 ตัวได้นะคะ พี่ใจก็วางตัวเด่นให้เนาะเพื่อนๆไม่ชอบที่พี่ใจวางก็สามารถที่จะสลับปรับเปลี่ยนได้นะคะ แต่ละรอบเนาะสำหรับเลขกำลังวันก็คือ 2 3 4 นะคะสำหรับเลขวิ่งวันเสาร์นะคะ ส่วนตารางก็จะเป็น เด่นชุดนะคะเพื่อน เด่นชุดนะคะ รอบสตาร์วีลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นที่ 1 กับ 9 นะคะ 9 กับ 6เนาะพี่จะลืมเขียนนะคะ เดี๋ยวก็ นะคะ อันนี้ก็เป็น 9 เนาะอันนี้ก็เป็น 8 เขาสามารถมาด้วยกันใน 4 ตัวนี้นะคะ สามารถมาด้วยคู่ด้วยกันนะคะ เพื่อนจะนะคะ แล้วก็ลาวี2กับ 5 นะคะ ส่วนลาวสตาร์วีนะคะก็ 1 กับ 4 นะคะเพื่อน ก็ ขอบคุณพี่น้องนะคะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามา รับชมเป็นกำลังใจให้พี่ใจกับช่องน้อยๆนะคะ ที่กำลังหัดไต่หัดคานหัดศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าพี่ใจก็ไม่มีกลุ่มมีเพื่อนไปคนเดียวคิดเองคิดคนเดียวนะคะ คิดคำนวณตามสูตรเอาออกมาเองนะคะเพื่อนจ๋าก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ กิจการใดก็ขอให้มีกำไรนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้ได้กำไรมีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ